หล่อมากเลยครับหล่อมากเลยครับ
โอเค มาครับเข้าใกล้ขนาดนี้นะครับ โอ้โห ฝ่าบาทครับฝ่าบาทครับ ทุกคนคือมากันเยอะมากนะครับฝ่าบาทครับ ยังไงดีครับองค์ชายครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ทาง องค์ชายมิว ศุภศิษฏ์ของเรานะฮะมอบอั่งเปาให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาระวังนะครับระวังนะครับทุกท่านระวังนะครับอย่าดันนะครับผมใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับทุกท่านใจเย็นๆนะครับผม เดี๋ยวให้องค์ชายนะครับมอบอั่งเปานะครับเป็นของขวัญสุดพิเศษนะครับให้กับแฟนๆนะครับที่มาร่วมงานกับเราภายในวันนี้นะครับ อย่าดันกันนะครับใจเย็นๆนะครับทุกคนครับ ทุกคนครับ หมดเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวข้างในจะมีไปแจกข้างในห้างอีกนะครับอยากได้เดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะครับผม นะฮะเดี๋ยวต้องเจอนะฮะเดี๋ยวให้ขออนุญาตผมหลบให้ทุกท่านถ่ายรูปองค์ชายมิวชัดๆ <laughs> เดี๋ยวให้ถ่ายรูปกันสักนิดนึงแล้วก็รอทุกท่านนะครับอยากจะให้ติดตามการผ่านทางช่องทางไลฟ์ด้วยใครที่อยู่ในทางนี้นะครับอยากจะได้ของรางวัลสุดพิเศษก็ต้องติดตามชมร่วมสนุกเล่นเกมผ่านทางไลฟ์ของเราด้วยนั่นเองนะครับ นี่นะฮะตอนนี้ใครที่ดูผมก็อยากจะเช็คคอมเมนต์ในโลกออนไลน์จังเลยว่าตอนนี้คนดูมีใครคอมเมนต์อะไรมายังไงบ้าง อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะครับใครที่ถ่ายภาพไปวันนี้รีบนะฮะโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียนะครับ #CentralxMewSuppasit และ #Central รวยคำรามนั่นเองนะครับ ตอนนี้ อยากให้องค์ชายทำท่าไหนไหมครับ ผมอยากจะคารวะองค์ชายมากๆเลยนะครับในวันนี้ <laughs> เฮ้ย นี่นะฮะมี prop มาให้เพิ่มนะครับถ่ายภาพได้ลงในโซเชียลมีเดียนะครับผมอย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะครับ Central X Mew Suppasit แล้วก็ Central รวยคำรามนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะฮะอย่างที่บอกไปนะคุณมิวก็จะมามอบความสุขความสนุกนะฮะแล้วก็ส่งตรงนะฮะเป็นความเฮงความปังรับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามการไลฟ์ทาง Central Department Store นะฮะในทุกช่องทางในโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ ตอนนี้อยากให้แฟนๆนะฮะถ่ายภาพร่วมกันด้านข้าง ที่บังใช่ไหมครับที่ขอโทษนะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทุกท่านนะฮะวันนี้นะฮะอยู่กันในงาน Central The Roaring Chinese New Year ครับทางห้างสรรพสินค้า Central ของเรานะครับจัดเต็มนะฮะมอบความสุขให้ทุกท่านรับเทศกาลตรุษจีนนั่นเองนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญคุณมิวนะครับ เราจะไปทำการไลฟ์ต่อนะครับ ลงในโซเชียลมีเดีย ทุกคนนะฮะ นี่นะครับอย่างที่บอกนะชั้นหนึ่งนะเซ็นทรัล at เซ็นทรัลเวิลด์ของเรามีจุดถ่ายรูปให้ทุกท่านได้เช็คอินกันเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ที่เรา ความยิ่งใหญ่อลังการ กลิ่นอายความเป็นจีนของเรา นี่ตรงนี้เลยครับ นะครับก็สามารถมา ร่วมนะถ่ายภาพสวยๆนะครับที่ Central at Central World นะครับสแกน QR code แล้วก็ออฟโรดไลฟ์จากแบรนด์ต่างๆนั่นเองนะครับผม ปกติคุณมิวเป็นคนที่ดูแลผลิตภัณฑ์ตัวเองดูแลตัวเองไปด้วยเอาแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวถือ ให้นะครับ ขอให้คุณนะครับขอบคุณนะครับ ยังไง ค่า200 บาท10รางวัลนะครับในไลฟ์นะครับคอมเมนต์อวยพรตรุษจีน อวยใครก็ได้จะอวยมิวก็ได้จะอวยตัวเองก็ได้อวยใครก็ได้นะครับอวยพี่ทีก็ได้ไม่ว่ากันนะครับเพราะ